ลาภยศและสรรเสริญ สิบนิ้วน้อยๆนะครับของหมอขวัญทั้งสามนำทีมงานโดยคุณหมอน้ำส้มพรนฤตยานะครับจากรายการ I Can See You Voice นะครับ ส่วนหมอขวัญคนที่สองนะครับน้องสาวคนเล็กนะครับ น้องน้ำตาลวริศลานะครับจากรายการ I Can See You Voice นะครับและกับผมนะครับหมอนพเก้านะครับจากรายการ I Can See You Voice เช่นกันนะครับวันนี้นะครับก็กราบสวัสดีนะครับคุณพ่อคุณแม่นะครับแขกผู้มีเกียรติทุกๆท่านนะครับที่ได้มาร่วมงานอุปสมบทกับพ่อนาควิสุทธ์นะครับ เอี่ยมจำรูนในวันนี้นะครับนี่แหละครับเกิดเป็นผู้ชายท่องไว้ว่าทดแทนค่าคุณน้ำนม เลือดในอกหกผสมกลั่นเป็นน้ำนมบ่มออกมา น้ำนมของแม่ที่แผ่ซ่านเค็มมันหวานผ่านกายา เลี้ยงลูกให้เติบโตมาคุณล้นฟ้าน่าทดแทนครับครับเมื่อเราเป็นชายไทยเมื่อเราอายุครบยี่สิบปีเราก็จะต้องบวชนะครับเพื่อทดแทนคุณบิดามารดา บวชเพื่อทดแทนคุณค่าน้ำนมนะครับ ครับ ก่อนที่เราจะเริ่มทำขวัญนาคนะครับก่อนที่เราจะบูชาพระรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับเดี๋ยวเราจะให้พ่อนาคนะครับได้กราบพระในบ้านกราบพระในเรือนกันเสียก่อนขอให้พ่อนาคหันหน้าไปกราบที่คุณพ่อสามครั้งคุณแม่สามครั้งครับ ครับเมื่อพระนาคนะครับ ได้กราบพระบูชาพระรัตนตรัยเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปนะครับเราจะให้พ่อนาคนั้นนะครับ กราบพระในบ้านกราบพระในเรือนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับลำดับต่อไปเราจะให้พ่อนาคนั้นนะครับได้กราบพระบูชาพระรัตนตรัยกันเสียก่อนนะครับ ขอให้พระนาคตั้งนะโมขึ้นสามจบนะครับ ตั้งนะโมสามจบ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระคี
พาหุง
พาหง
บุพพัง
บุพผัง
อหังทิเน
อาหังทินี
สัพพะ
สัพพะ
ทาเรนโต
ทาเรนโต
นิพานัง
นิพานัง
ปะระมังสุขัง
ปะละมังสุขัง
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา
พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ
พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ
สวากขาโตภควตาธัมโม
สวากขาโตภควตาธัมโม
ธัมมังนะมะสามิ
ธัมมังนัมสสามิ
สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ
สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ
สังฆังนะมามิ
สังฆังนะมามิ
พระนาคกราบลงไปสามครั้งครับ ครับ ต่อไปนะครับหมอก็จะขอถ่ายพ่อนาคครับด้วยทองเท่าลูกมะพร้าวนะครับด้วยพ่อนาคนั้นนะครับรูปหล่ออาจจะมีฝูงพูดผีปีศาจนะครับหลงไหลอยู่นะครับหมอจะถาขอไถ่ตัวแม่ซื้อพ่อนาคนะครับ นั่งนั่งลงนั่งครับพี่เลยครับเท่าทองลูกมะพร้าวนะครับ ข้าพเจ้าจะขออัญเชิญแม่ซื้อทั้งเจ็ดวันนะครับแม่ซื้อเรือนล่างแม่ซื้อเรือนบนแม่ซื้อล่างหนกล้าแข็งแม่ซื้อแรงประจำวันสมมุตินางนั้นสืบเนื่องกันมาแม่นื้อแม่ซื้อวันอาทิตย์ชื่อนางวิจิตราวันแม่ซื้อวันจันทร์ชื่อนางยักษ์นงคานแม่ซื้อวันอังคารชื่อนางยักษ์บริสุทธิ์แม่ซื้อวันพุธชื่อนางสามนทัศน์แม่ซื้อวันพฤหัสชื่อนางกโลทุกแม่ซื้อวันศุกร์ชื่อนางยักษ์นงเยาแม่ซื้อวันเสาร์ชื่อว่านางเอกไลถ้าต้องชื่อคาดค้านผู้ใดแล้วก็ขอให้มารับ ไปเถิดนะแม่ซื้อ ครับเมื่อเราถ่ายทองให้กับพ่อนาคนะครับด้วย ถ่ายพ่อนาคนะครับด้วยเท่าทองเท่าลูกมะพร้าวนะครับลำดับต่อไปนะครับเราก็จะได้อัญเชิญเทพยดาอารักษ์และสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาสิงสถิตณยอดหลักปลายสีนะครับ เอย เอย พนมหัตถ์นมัสการขึ้นเหนือ เกต สิโรเพศ กราบก้มพนมนา ไหว ครูปัญจ สิ่งขอนเทพพระไทย ซึ่งเป็นครูผู้บรรยายบทเส ภา อีกทั้งครูประโคนทัพ เทวริต สิงสถิตอยู่ยังห่วงพระเวง ห่าง ทรงมีเดชศักดิ์สิทธิ์ เรื่องฤทธา ขออัญเชิญเทวามาช่วยอำนวย ชัยขอเชิญคณะปี่พาทย์ทำเพลงวา พนมมือไว้ครับหน้าพนมมือไว้ เหนื่อยอะ ยกลูกมะพร้าวอะ ยกลูกมะพร้าวแล้วเหนื่อย พา ลิตตวานะเมตตังสเมตตาพระทัน ตา อาวิคิตาจิตาปริตังพระนาน ตุ สักเค กาเมจะรูเปคิริสี ขังระตะเตจันตลิเค วิมาเน ทีเปรักเท จะคาเมตรุวนา คาเนเคหะ วันทุมิเขตเน เต ภุมมาจายันโตเทวาชละทละวิสัมเมยัคขะ คันทัพนาคา ติทานตาสันติเกยังมุนีวา ระวัจนังสาทโวเมสุนาน โต ธรรมัสวนกาโลอะยัมพระทันตา ธรรมัสวนกาโลอะยัมพระทันตา ธรรมัสวนกาโล อะยัมพระทัน ตา
พอ จบสักเค คำคต ตามบทเน บาททั้งคำแปลคำอัด ประคา ถา ขอ อัญเชิญเทพเทวดาเจ้า ท้าวเทวา จงลงมาจากสวรรค์ วิมาน บน
เทพยดาเจ้า ทั้งสิบหกห้อง ช่องชั้นฟ้า จงเสด็จตรงลงมาเป็นเบื้อง ต้น มาเป็นมิ่งเป็นควันงานมงคลเนือง ตามยุคคนแบบโบราณเนิ่นนาน มา
ทั้งกามภพรูปภพจบลำเนา บนภูเขา ทองทะเล บนเว หา ทั้งเกาะเกวียนน้อยใหญ่ ใต้พระสุธา ในเคหา ลาดหลวง ทั้งปวง คัน
อีกทั้งปริยาวาสุกรีผู้มี ฤทธิ์ตั้งแต่ทิศบูรพา มา อีสาน ทั้งยักษ์สา และฤาษี ผู้มีฌาน ทุกสถาน จงมาช่วย อำนวย พร
ฝ่ายปวงเทพเทวา เออเออเออ เออ วราริศเน สิงนาสถิตนาเออเอยยัง ลำนาวเออเออเออ เออ เอย ภูเขาเขิน ได้ยินเสียงกูกลองเออเออเออ เออ เอเขาร้องเชิญ จึงเหาะเหิน เอยจากวิมานเออเออ เอ ทะยานมา ลอยละลองมาในท้องเออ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 เขาร้องเชิญเนอ แล้วลีลาดเนอเออเอยล่อนเนอลงเออเออเออ เออ ตรงพิธี เออ เห็นเขาจุดธูปเทียนเออเออเออ เออเวียนเข้ามา ที่บูชาเอ อ บายสีเออเออเออ เออ พิธีการ พอจบคำอัญเชิญเทพยดาเจ้า ใครนั่งอยู่นั่นให้ลั่นคองขึ้นสามที เสียงใครดีโห่ร้องด้วยเพื่ออวย ชัย ขอเชิญคณะปี่พาทย์ทำเพลงสาธุการเพื่อต้อนรับเทพยดาเจ้าณการบัดนี้ โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ย โอ้ ย